รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้ม เอ ไอ มาฝากทุกคนกันเป็นประจำครับ ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ไปดูแต้มในกระดานนี้พร้อมๆกันเลย ดูครับว่าจะมีกลยุทธ์แบบไหนให้เราได้ศึกษากัน เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวามาแล้วสำหรับคู่ต่อสู้ เอ ไอ เอ ไอ ไม่ฟังเสียง กินตัดไปออกไปก่อน <laughs> เอาไปนะครับ โดนลูกคมซะแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK เนี่ยเอาคืนซะหน่อย แต่ในกินนอกซะด้วย อ่า ไปเลือกใช้ม้าเทียมมาต่อกรกับผู้เล่น PlayOK เอาละครับ ต่างฝ่ายต่างขึ้นมา เจอกับม้าโยงขวาหน่อย เอ ไอ แต่รูปนี้ โอ้โห ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับ มา ผู้เล่น PlayOK บอกว่าตามสถานการณ์แอด โอ้โห รู้จักมวยวัดไหม มา เอ ไอ ช็อตนี้ เอ ไอ ว่าไง เฉยๆครับผม กดได้กดไปครับ เอ ไอ ตีเข้าไป ถอย เตรียมขึ้นคูณ โอ้โห ขุนบุก ยังไง เอ ไอ จะห้าวเกินไปแล้วนะ สำหรับขุน เอ ไอ พักนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กินตัดมาเลย ใช้ม้ากินแม่นึกว่าจะใช้ขุนกินนะนะ เอ ไอ โอ้โห อ่ะ ไล่ครับ อย่ามายืนตรงนี้ม้า ที่มีเจ้าของโยกขุนครับ เตรียมตัวใช้เรือ เอาละ เอ ไอ ขยกม้า อ่ะ เก็บขุนพร้อมละ น่าจะปลอดภัยดี เอ ไอ ครับ ควบม้าบุกขึ้นไปที่ปีกขวา กดมันซะเลย เอ ไอ จะห้าวอยู่ไหม ขุน โอ้โห ยังอยู่ครับ ไม่กลัวเลย เอ ไอ ครับ ปูเบี้ยคู่ดันปีกซ้ายขึ้นไป อ่า จะมาอีไม้ไหนครับ เอ ไอ เรา และจังหวะนี้ก็ใช้ม้าครับผมกินตัดซะด้วยโอ้โห ห้าวเป้งครับ จังหวะนี้ใช้โคนกินไหมไม่เอาครับผมเลือกใช้ม้ากินด้วย อ่ะ เตรียมความพร้อมหน้าขุนไว้ก่อน ใช้เม็ดบังไว้ก่อน เอาละเริ่มมีพิรุธสำหรับโคนของหมากสีแดงรู้ตัวครับหลบอย่างไว เอ ไอ นี่ผิวจริงๆเอาละครับโยกขุนดูเชิง เอ ไอ ไม่สนครับเชิงเชิงอะไรครับผมตีขึ้นไปด้วยเบี้ยคู่ขวา อ่ะเสียบมาที่ริมซ้าย เสียบสวนเข้าไปโอ้โหดวลมีดกันแล้วคู่นี้ ดูเหมือนจะได้แผลครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เสียบสูงไปอีกดอกนี้เข้าไม่เข้าไม่เข้าครับอ่า ปิดมันซะเลย ดูว่า เอ ไอ จะบุกยังไง แต่ดูจากโครงสร้างของหมากสีขาวแล้วโอ้โหน่าจะยาวอย่างเดียวครับผม <laughs> จังหวะนี้ไอ้ทำงานแน่นอนครับเป็นเราก็ต้องแทงเม็ดครับเอ้าซัดเข้าไปเลยหนึ่งทีดอกนี้อยู่ไม่อยู่จังหวะนี้ เลี้ยวหลบมาเนี่ยอ่า โอ้โหจะแกะเบี้ยคู่ของหน้าขุนขาวได้ไหมสำหรับผู้เล่นไปโอเคส่งกำลังใจเชียร์กันมาจังหวะนี้โอ้โหเม็ดซ่าจริงๆทำยังไงดีผู้เล่นไปโอเค เม็ดเม็ดแหลมเข้ามาอย่างนี้โอ้โหยอมแลกเลยครับเม็ดตัวนี้ เม็ดสูงกับม้าดูว่าจะคุ้มไหมจังหวะนี้ขอบุกหน่อยเถอะ เอาไงดีไอกินม้าไหมดอกนี้ไม่กินด้วยโอ้โหเลือดเย็นจริงๆจับม้าโคกไปทีหนึ่ง อ่าโดนโขกกระบาลครับหลบมาที่มุมร้อยศพ เสร็จไหมม้าจะเก็บไว้ที่เป็นเสี้ยนหนามทำไมแอดกินเข้าไปเลย เอาเรือต่อเรือบอกไม่ยอมครับอ่ะโยกมาเกาะไว้ก่อน โครงสร้างเบี้ยสอดรับจริงๆจังหวะนี้เสริมเรือขึ้นมา แต่ก็ยังตีไม่เข้าครับโอ้โหหน้าขุนไอ้นี่เหนียวตับเลย กินตัดเข้ามาเม็ดม้าอย่างนี้ โอ้โห วุ่นวายครับสำหรับหน้าขุนแดง รู้สึกเริ่มปั่นป่วนอ้าวขอกระทุ้งไปทีหนึ่ง เอ ไอ โยกลบ ยังเหนียวอยู่พอเล่นไปโอเค โอ้โหเอาละครับโคนล้ำหน้าเข้ามา เอ ไอ เดินม้าไปเกาะไว้ก่อน มีอะไรแต้มนี้อ่ะ ใส่เกียร์ถอยครับ เอ ไอ กดมีพิรุธอีกแล้วสำหรับเรือและเบี้ย โอ้โหช็อตนี้ขอตีโต้คืนหน่อยเถอะเอ้า ซัดลุกไปทีหนึ่ง แต่ขุนก็เหนียวเหลือเกิน โอ้โห จะได้กินง่ายๆไหมสำหรับขุนขาวเนี่ย เหนียวจริงๆขุน เอ ไอ ช็อตนี้อ่ะงั้นขอเก็บโคนไปตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่า พอเป็นกำลังใจครับ ได้โคนฟรีไปตัวหนึ่ง โอ้โห แต่ขุนนี่น่าจะวุ่นวายซะแล้ว ช็อตนี้ต้องหลบซะแล้วสำหรับเรือแดง โอ้โห ไม่หลบด้วย ช็อตนี้เดินโคนครับ บุกขึ้นมา เตรียมโต้เลยสำหรับหมากสีแดง อือหือ เอ ไอ จะปล่อยไหมดอกนี้ จังหวะนี้เอาไม่เอาเรือ ไม่เอาเรือแดงด้วย โอ้โห เหี้ยมจริงๆ เอ้า เสียบไปทีหนึ่ง เจื้อ เข้าไม่เข้า ไอ้ยังเหนียวอยู่แอดช็อตนี้ โอ้โห หลบทันครับผม ไม่น่าเชื่อเลยสำหรับขุนแดง ผิวจริงๆ อือหือ ดอกนี้ ถ้าเราเป็น เอ ไอ จะทำยังไงดี เอ ไอ ก็ล่อขุนตัวเดียวเลยครับ ไม่ไป ตัวอื่นเลยครับ ฟาดไปทีหนึ่ง ดอกนี้ อ่า ขาดกิน ป้าบเข้าให้ เป๊ะเวอร์จริงๆ สำหรับ รุกจนของ เอ ไอ ครับเนี่ย ไม่เรียกว่าวิเคราะห์จนจบเกมแล้วสำหรับ เอ ไอ ครับ จับเรือลุกโจรขุนแดงณตำแหน่งนี้เข้าไป เรียบร้อยครับผม จบสวยมากเลยครับสำหรับนายกระดานนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา แล้วก็รับชมเพื่อความสนุกบันเทิง แล้วก็เป็นการอนุรักษ์เกมการเล่นหมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้อย่าลืมกดติดตามครับ เพื่อจะไม่พลาดแต้มใหม่ๆของ เอ ไอ แล้วก็หมากรุกไทยครับ เจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักโขกหมากรุกไทยทุกท่าน